มแถวแบบนี้ครับผม โอ้ยห้าพันอีกแล้วครับผมโอเคโอ้ย scatter แม่ยังเพิ่งให้ไม่เท่าไหร่โอ้ยให้อีกแล้วครับผมหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทครับผมสำหรับตัวที่เหมือนกันห้าตัวครับผมตอนนี้ถึงสามหมื่นแล้วครับผมตอนนี้ลุ้นสองแถวหมุนอีกแล้วครับผม มาไหมครับผมจังหวะนี้ ไม่มาไม่เป็นไรแต่ให้ไปแล้วหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับผมโอเค ถือว่าดีครับผมเกือบห้าหมื่นกันแล้วผมตอนนี้มีสี่หมื่นแล้วครับผมโอเคลุยกันไปครับผมอุ้ยหน้าทองมาแบบนี้อุ้ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแบบจุกๆครับผมโอเคเปลี่ยนไปสองพันเรียบร้อยตอนนี้ลุยครับผม ลุยไปเรื่อยๆเลยครับตอนนี้อุ้ย scatter สามแถวหมุนครับผมตอนนี้มาไหมครับผมเหลืออีกสองแถวครับผมแถวสุดท้ายครับผมมาไหม ไม่มาไม่เป็นไรได้ไปก่อนสองพันบาทครับผมโอเคได้พันสองกันไป โอเคได้หกร้อยบาทครับผมโอเคลุยกันไปครับผมแหมพันสองกันไป โอเคครับผมอุ้ยลงศพเพียบเลยครับแต่ไม่ตรงครับผมโอเคไม่เป็นไรครับผมลุยกันไป อุ้ยหน้าท้องไม่แตกครับผมแหมไม่ตรงลายนะครับอุ้ยตอนนี้ big win อีกแล้วครับผมโอ้ยเจ็ด